เพราะเชื่อว่าเขามีจริงแต่ก็ไม่รู้เขาอยู่ไหน ไม่รู้ว่าใกล้หรือไกลมองหาทุกวัน คนที่ไม่มีใคร คนที่เหงาเหมือนกับฉัน ถึงยังไม่ได้พบกันแต่ในทุกวันรู้สึกได้ว่า เขาอาจจะมาที่นี่แค่อยู่ตรงนี้คนละเวลา เขาอาจจะเดินเข้ามาหลังจากที่ฉันหันหลังเดินออกไป ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ให้นานกว่าที่เคยมา ใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคยใช้ เดินให้ช้าลงกว่านี้ในทุกที่ที่เคยไป มันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะได้พบใครคนนั้น
ไม่รู้เป็นเช้าหรือบ่ายหรืออาจเป็นสายของพรุ่งนี้ คงเป็นตรงไหนสักที่วันไหนสักวัน ไม่รู้เขาเป็นใคร แต่ถ้าเขาได้เจอฉัน วินาทีที่พบกัน ต่างจะรู้กันถ้าสบสายตา เขาอาจจะมาที่นี่แค่อยู่ตรงนี้คนละเวลา เขาอาจจะเดินเข้ามาหลังจากที่ฉัน หันหลังเดินออกไป ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ให้นานกว่าที่เคยมา ใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคยใช้ เดินให้ช้าลง กว่านี้ในทุกที่ที่เคยไป มันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะได้พบใครคนนั้น
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบนะครับสำหรับรอบเย็นนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำอาหารให้ดูนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมช่อง YouTube ในส่วนของ ช่องของจารย์บอยพากินนะครับ ก็วันนี้ฝนตกอีกแล้ว เนาะแต่ว่าได้โปรแกรมบูตเสียงมาเนาะ ก็เสียงค่อนข้างดีครับ ทดลองใช้แล้วนะครับ ก็ได้เข้าไปถ่ายในรถบ้าง แล้วก็ตอนนี้ก็ลองถ่ายในห้องดูเนาะนี่เป็นห้องพักที่ ทำงานเนาะก็ห้องไม่ได้แบบ จัดให้มันเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ ในห้องนะก็จะมีส่วนของ ที่นั่งสวดมนต์เนาะ ก็เป็นคน ชอบทำการสวดมนต์ก่อนนอนเนาะมันรู้สึกว่า เราไม่ค่อยฝันอะไรมากนะครับ เพราะว่าทำจิตให้มันสงบแล้วมันก็ รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายนะครับ แล้วก็ ชอบปั่นจักรยานด้วย แต่ตอนนี้ช่วงโควิดครับ ที่โรงงานมี ขั้นตอนการ ตรวจ ตัวบุคคลเนาะก็เลยมีขั้นตอนทับซ้อนหน่อยก็เลยไม่ได้นำจักรยานไปใช้ครับช่วงนี้ใช้รถยนต์แทน แล้วก็ติดกับหน้าฝนด้วยก็เลยใช้รถยนต์เป็นยานพาหนะประจำนะครับ ช่วงนี้ใช้มาก็จะประมาณ 4-5 เดือนแล้วแหละ ก็มีผลกับค่าน้ำมันเนาะ ตอนนี้ก็จะเซฟ ค่าใช้จ่ายไปได้อยู่ ส่วนฝั่งนี้ก็ <laughs> รกหน่อยนะครับ เพราะว่า คือนี่คือยกไปบ้านส่วนหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็ยังมีที่ยังค้างไว้เผื่อได้มี meeting กับ น้องๆที่ทำงานเนาะเผื่อเขามา เลิกงานมาช่วงที่เข้ากะดึกแล้วก็จะมีโอกาสมานั่งกินข้าวกันเนาะ อันนี้ก็ โต๊ะที่ อาจจะบางครั้งก็อาจจะใช้กินข้าวเลยหรือว่าบางครั้งก็อาจจะเป็นโต๊ะ <laughs> เขียนงานเอกสารอะไรเนาะเขียนแบบช่วง ที่มีแบบก็มาให้เขียนเนาะ ก็ <laughs> ค่อนข้างจะทำหลายอย่างอยู่ ก็อยากทำในส่วนของ YouTube ด้วยเนาะแนะนำ ในส่วนของอาหารพื้นบ้าน แล้วก็วิธีการทำเนาะช่วงนี้แม่ก็มาดูหลาน เลยมีเวลา พอสมควรนะครับ มีเวลาช่วงสักประมาณ1ชั่วโมงในการ ที่จะทำอาหารเนาะ เพราะว่าการ เลี้ยงเด็กน้อยมันก็ค่อนข้างจะ มีเวลาที่กระทันรัดหน่อย เราไม่สามารถควบคุมเวลาได้ก็เลย ไม่ประติดประต่อกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็กราบขอโทษไปยัง แฟนๆที่รับชมช่องจารย์บอยพากินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ มา เล่าคร่าวๆให้ฟังเนาะเกี่ยวกับ เรื่องคอมเมนต์บ้าง แล้วก็เรื่อง เวลาบ้างนะครับ มัน กระชั้นชิดบางทีก็ จัดสรรเวลาไม่ค่อยถูกเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ลา พี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ บางครั้งอาจจะมีพูดติดขัดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ